เจอเห็ดปลวกไก่น้อยครับพ่อพี่น้อง คุณนะครับ อัน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ่าวลาวสาวไทย channel ครับผม วันนี้พาพ่อพี่น้องมาเก็บเห็ดครับพ้อเห็ดปลวกไก่น้อยครับ เต็มนึงครับผม เห็นไหมครับ นี่หูก็มีครับผม มึงนะครับมึงนะครับ สาวไปเก็บอยู่ครับนี่เริ่มเก็บแล้วครับผม ผลย่อมนึงครับย่อมนึง พอเห็ดปลวกไก่น้อยก็ต้องเก็บครับพ่อพี่น้องเอา ให้ผู้สาวมันเก็บจังน้อยครับเดี๋ยวไปเก็บซอยเพิ่นนะครับเด้อ แล้วก็จิบได้ทายนะครับเด้อเห็ดปลวกไก่น้อยนี่ อืมสะอ่อนครับ ขาเมื่อแข็งมันในฝนมันตกเมื่อคืนนี้ เพราะฉะนั้นนี่โอ้ขาแข็งจนพุนครับตัดง่ายเก็บง่ายครับ อืม ทางนี้ครับ อืม เบิ่งยอมนั่นครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ พุ่นครับพื้นที่ เห็นไหมครับ พุ่นแล้วครับ โบราณยังไงครับ โบราณที่เห็ดครับยุงก็หลาย อืม เนาะ
อย่าดึงอย่าดึงอย่าดึงอย่าแงะ
อืม
ให้ไปเลย แงะบ่ได้ เห็นบ่ถ้าตัดดินมันก็ออก
อืม พาถุงหลายหลายครับ หลายอีหลีหลายบักคัก เออ
เปื้อนครับ
นี่เอาย้ำนี่กันนะ
เลือกเอากัน ต้องเสียดายนี่เบิ่ง
ฝนตกใส่มันขี้ตมถือครับเก็บยากครับ
เขาจะอ่านข่าวต้องมันเบิ่งคือ อืมเบิ่งดูหน่อยนะ
อืม ป้าหนุ่งหลายหลาย
ต้องไปใส่อันนี้แล้วเอายาทาเปียก
อืม ขาวๆครับ
ลวกก่อนแล้วข้างล่าง
มึงเลยครับ นี่แหละครับ ผลงานครับผลงาน เห็ดปวกไก่น้อยครับไผ่เคยกินนะครับ โอ้ทอดใส่ไข่นะครับเด้อไผ่บ่เคยเฮ็ดเฮ็ดมึงนะครับเด้อ ทอดใส่ไข่บักแซ่บครับ บ่าวเราไปเฮ็ดแล้วครับ ลองมึงสิครับบ่ฮู้จะยังกิน แซ่บอีหลีครับหอม นี่นะครับเมนูเด็ดของบ่าวลาวคือทอดใส่ไข่ครับ เทียนผักขาผักสะอมมาแล้วครับใส่ไปเลย เห็ดปวกไก่น้อยครับเพื่อนๆ
น้องเอาอันนี้ออกให้กูด้วย
นี่คือป่ะ
มันโดด
อืม
กินกูซุมือนี่โดดไหม
โอ้ย เอากี่เกลือให้เพื่อนกันครับเพื่อนย่าน
มันโดดไหมนั่นน่ะเห็นบ่ อืมอืม
<laughs> ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยกินกือนี้กับบ่มงเลย
อืม อาดครับ
เอ๊ะคุณจะกินแล้วเนี่ย
ตรงมีกิ้ง ตรงมีกิ้งกืออยู่ก็บ่บ่เอาก็ได้บ่เอาบ่เท่านั้น เพื่อมันพ่นพิษไว้แล้วเท่านั้นมันอยู่นะ อืม นะพี่
บริวารพ่นพิษ ขี้ดินนี่แหละ ไม่รู้มันนะ
เรียบร้อยครับเป็นเออเติร์ดครับพ่อพี่น้องเมื่อกี้เก็บซอยเพื่อนครับ
ได้หลายแล้วนี่มันหน่อย
เบิ้ง อาด
บอกสวยถ่ายรูปไปด้วย
ตกไปหน่อย ครับผมเรียบร้อยครับผมอุ้ยหุ่นยอมหนึ่งครับหุ่นยอมหนึ่งไปไป นี่ครับนี่พี่ยอมหนึ่งครับผม ฝากพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนๆทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ขอคนติดตามนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานนะครับเด้อได้เห็นคลิปต่อๆไปขอกำลังใจให้ลูกให้หลานด้วยนะครับเด้อ ขอบคุณครับ นี่ครับ มีหลายเติบครับผม เห็ดปวกน้อยๆครับ แซ่บๆครับผม สวัสดีครับพ่อพี่น้องเจอกันคลิปใหม่นะครับเด้อ